หมายความว่าไง
อะไรครับ
เขียงอ่ะ
อ๋อเขียง ก็คุณจำเป็นต้องใช้มันมากกว่าผมไม่ใช่หรอ ถ้ามีเขียงนั่นน่ะจะได้เรียกลูกค้าได้เยอะๆคุณจะได้มีเงินไปปลดหนี้ให้หมดเร็วๆไงครับ ทำไมคุณทำหน้าซึ้งอย่างนั้นน่ะ ผมเขินน่ะ
จะบ้าเหรอใครเขาทำหน้าซึ้งยะ ทำแบบนี้หวังอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยอากีมีไม่ได้หวังอะไรหรอกอาหมวยช้อนทอง <laughs> อีจริงใจกับลือนะ อยากช่วยเหลือให้เลือมีเงินไปจ่ายหนี้เขาไวๆไง
ถ้าเกิดเป็นอย่างที่อาแปะพูดอะช้อนทองก็เชื่อค่ะ
<laughs> อืม
ขอบคุณมากนะคะอาแปะ
ไม่เป็นไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาเริ่มไม่ตั้งไกลแล้วว่ะแล้วยังมายืนยิ้มอยู่ล่างแต่ว่าเหรอไปทำงานทำงาน
ได้ครับทำงานทำงานงั้นอาแปะสับเป็ดเลยครับ
อ่า ไล่ครับเฮ้ย อุ้ยเรื่องสับไม่ใช่ว่าสับไอ้ยา
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอสักพักจะเป็นไรไหมแฟนใครไม่รู้ให้มาเดินอยู่คนเดียวได้ไงระวังจะมีคนที่เพลอใจแล้วไปบอก I love you
มาหาผมเหรอจ้าที่รัก
ไอ้บ้าฉันมาหาอีกต่างหาก
คุณอิดไม่อยู่ มีนัดสำคัญนะคุณช้อนทอง แต่ยังไงอ่ะเรามาหาอะไรทำเป็นเพลินเราคุณอิดกลับมาดีไหม
ไอ้ทุเรศ
ฮะ
อิดขา
มาทำไมอ่ะ
แหมอิดพูดอย่างกับว่าเราสองคนไม่ได้สนิทสนมกัน ก็ซูซี่คิดถึงอิดไงคะซูซี่ก็เลยมาหาอิด
กลับไปเลยฉันไม่มีอารมณ์จะคุย
อิด
เป็นอะไรไปครับนาย
น้องช้อนทองปฏิเสธจะแต่งงานกับฉัน ฉันไม่ดีตรงไหนไวทองแท้ ฉันไม่หล่อหรือไง
ไม่ครับนายหล่อมาก
ฉันไม่รวยหรือไง
ไม่ครับนายรวยมาก
แล้วฉันเท่ไหม
เท่สุดๆไปเลยครับนาย
แล้วทำไมน้องช้อนทองถึงไม่อยากแต่งงานกับฉันวะ
เพราะนางนั่นมันตาต่ำไงนะคะอิด ในเมื่อนางนั่นมันไม่เอาคุณคุณก็หันมามองซูซี่สิคะซูซี่รักอิดด้วยใจจริงเลยนะคะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอฉันบอกว่าให้ออกไปไง ไป
ไม่ซูซี่ไม่ไปซูซี่จะอยู่กับอีด
ทองแท้พาออกไป
นะคะอีด
ครับนาย ไป
อีด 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 เลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหม
ผมเตือนคุณแล้วให้ตัดใจคุณไม่ฟังผมเองไม่รู้จะสงสารหรือสมหน้าดี
อยากหัวเราะเยาะฉันก็เอาเลย สะใจแกแล้วนี่ที่อีกเขาไม่เหลือเยื่อใยกับฉันอะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว อีกเขาไม่รักฉัน ไม่เคยรักฉันเลยสักนิด
ผมไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆนะว่าทำไมคุณต้องเสียใจให้กับผู้ชายที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณด้วยอะ แต่ถ้าคุณยอมมาอยู่กับผมอะนะ ผมสัญญาว่าผมอะจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดเอง
น้ำหน้าอย่างแก ดูแลฉันไม่ได้หรอก
ทำไม
เพราะแกจนไง
แล้วถ้าผมมีมากคุณอิดอะคุณสนใจผมไหม
น้ำหน้าอย่างแกไม่มีทางมีหรอก โอ๊ยเจ็บนะ ปล่อยฉันนะไอ้บ้า ใส่หัวแกไปเลยนะฉันเกลียดแก
เชอรี่สมหมายเดี๋ยวไปดูไฟที่บนเวทีด้วยนะว่าติดทุกดวงหรือเปล่านะ
นี่ เป็นอะไรอ่ะนางซูซี่ดูทำหน้าก็สิยังกับถูกผู้ชายทิ้งมาอย่างนั้นนะ เอ้า ซูซี่แกร้องไห้ทำไมบอกฉันสิ
ฉัน
ฉัน ฉัน โอ๊ยตายแล้วซูซี่ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ ฮะ อะไรนะคุณอิดบอกเลิกแกแล้วไปแต่งงานกับนางช้อนทองเนี่ยนะ
ใช่ แล้วนางนั่นก็เล่นตัวปฏิเสธแทนที่อีกจะตัดใจจากมันกลับข้ามควรโวยวายยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น ถ้าไม่มีนางสอนทองสักคนนะป่านเนี้ยคุณอีกก็คงขอฉันแต่งงานแล้วล่ะ รู้อย่างนี้นะช่วยให้มันได้กับไอ้กิมซะก็ดี
หรอนึกปากเสียนี่
เจ๊
เจ๊อะไรเราปากอัปมงคลไปเลยไปแกไปแต่งตัวแต่งหน้าได้แล้วไม่อย่างนั้นเนี่ยคนอย่างแกเนี่ยก็จะโดนสองเด้งถูกแฟนทิ้งแล้วก็ถูกตกงานเข้าใจไหม
ฉันท้องอยู่นะเจ๊เจ๊ไม่สงสารฉันหรอ
มานี่ สงสารนะฉันก็สงสารอยู่หรอกนะ แต่ว่าฉันเนี่ยสงสารตัวฉันเองมากกว่า ไปเลย ไปได้แล้ว ไปสิ โอ้ยทำคนอยู่ได้ เฮ้ย ทำไงดีอะ เฮ้ยปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วอะ ตอนนี้เนี่ยน้องกิมก็เหมือนเป็ดน้อย ส่วนนางช้อนทองเนี่ยก็เหมือนน้ำพะโล้ ว้ายตายแล้วถ้าหากว่าได้ลองอยู่ใกล้กันเนี่ยก็รวมตัวเป็นเป็ดพะโล้นะสิ อ้าว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว คนอย่างเจ๊แนทเนี่ย จะไม่ยอมเสียเป็ดไปให้ใครเด็ดขาด
พี่พอ พี่พอ พี่พอยังโกรธยาใจอยู่เหรอจ๊ะทำไมถึงไม่ไปเรียนหนังสืออ่ะ
เปล่า ผมจะโกรธคุณทำไมล่ะครับ คนอย่างผมอ่ะ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้นหรอกครับ
พูดจาประชดประชันแบบนี้นะไม่โกรธ
คุณยาใจกลับบ้านไปเถอะครับ ผมต้องทำงาน
ไม่ ยังไงวันนี้ยาใจก็จะคุยให้รู้เรื่อง พี่พอพี่พอหันหน้ามามองหน้ายาใจสักนิดนะจ๊ะหันหลังให้ยาใจแบบนี้แปลว่ายังโกรธอยู่ เออวันนั้นที่ร้านขายต้นไม้อะถ้ายาใจทำให้พี่พอไม่พอใจอะยาใจขอโทษนะจ๊ะ
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมไม่ได้โกรธคุณอะ
พี่พอ นี่หน้าพี่พอไปโดนอะไรมาจ๊ะ โอ้พี่พอ ยาใจขอโทษนะจ๊ะ เป็นเพอยาใจแท้ๆเลยอ่ะถึงทำให้พี่พอบาดเจ็บแบบเนี้ยแล้วนี่พี่พอเจ็บมากไหมจ๊ะ
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่ครับ แต่เจ็บใจมากกว่า
นี่พี่พอเจ็บใจยาใจเหรอจ๊ะ
เจ็บใจที่พี่มันต่ำต้อยอ่ะ
มา
อือหือ
งั้นเอางี้นะยาใจจะกลับไปบอกพี่อิดเลยว่ายาใจรักพี่พอมากและยาใจจะไม่สนใจเรื่องฐานะของพี่พอเลยจ้ะ
คุณยาใจครับ คุณยาใจอย่าเอาตัวเองมาลำบากเพราะผมเลยนะครับถ้าเกิดพี่ชายคุณรู้เนี่ยเขาต้องไม่ยอมแน่ๆเลยอ่ะ ถ้าเกิดเขาทำอะไรคุณขึ้นมานะ ผมก็คงจะทนไม่ได้อ่ะ
แล้วเราจะต้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้เหรอจ๊ะ
คุณยาใจเชื่อมั่นในตัวผมไหมล่ะครับ
จ้ะยาใจเชื่อมั่นในตัวพี่พอเสมอจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะจัดการเองครับ คุณยาใจไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จ้ะ
อาแปะเอาปีกร้อยหนึ่ง
ฮะ อากิมเอาปีกร้อยหนึ่งไง
ขอโทษด้วยนะครับพอดีวันนี้ปีกขายหมดแล้วครับ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยหมดเลยยังไงอ้วยังเห็นล่ะ เออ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 สงสัยจะหมดแล้วอ่ะ ว่าขอโทษเลยนะเพราะว่าว่าแก่แล้วอ่ะโอ้หลงหลงลืมลืมแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะแปะ
พี่ไปซื้อร้านนู้นก็ได้นะครับ
ร้านนู้นน่ะเหรอ แล้วจะอร่อยสู้ร้านของน้องได้หรือเปล่าอ่ะ
สู้ได้สิครับเราใช้สูตรเดียวกันครับถ้าพี่ไปร้านนู้นนะรับรองว่าเขามีปีกขายพี่แน่ครับ
ขอบใจนะ
ครับ
เอาปีกร้อยหนึ่งจ้ะค่ะสักครู่นะคะเมื่อกี้นะพี่ไปซื้อร้านของกิมนะแต่ร้านนั้นนะปีกเขาหมดพอดีกิมเขาก็เหลือบอกให้พี่อะมาซื้อร้านของหนู
เจอกันตอนไหนก็ต้องซัดกันหน่อยไม่รับความคมอารมณ์มันไม่จอยใครจะยอมแพ้